สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming นะครับ อันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ หลังจากที่ผมเล่น demo ทุกโหมดทุกอะไรกันหมดแล้วนะยกเว้นตัวละครที่ผมสลับเล่นยังไม่หมด นะเออสลับบ้าง สามสี่ ตัวแต่ว่ายังไม่หมด แต่ว่าโหมด story เล่นแล้วโหมด tutorial สอนเล่นแล้ว โหมดในส่วนของ การไปลุยออนไลน์ raid บอสเนี่ยก็เล่นแล้วนะครับ แล้วก็มีความรู้สึก อะไรยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ อันดับแรกเกมเนี้ยชื่อชื่อว่า Granblue Fantasy Relink นะครับ ก็เป็นเกมที่ท่านผู้ชมให้ข้อมูลว่า มันเป็นเกมที่แตกภาคแยกมาจากภาคหลักที่เป็นภาคมือถือนะ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็ไม่ได้เล่นมือถือก็เลยไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงอะไรได้มากนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นภาคที่ พอมา ประกาศเปิดตัวเมื่อในครั้งอดีตกาลเนี่ยก็ทำให้แฟนๆเขาติดตามอยากจะเล่นมานานมาก จนกระทั่งจะได้เล่นในต้นปีนี้อีกไม่กี่วันนี้แล้ว ก็คือ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้มันก็จะมีเวอร์ชันดิจิตอลให้ซื้อ ซึ่งเวอร์ชันดิจิตอลจะเล่นได้ก่อน สองสาม วัน นะสำหรับดิจิตอลก็ราคาประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย นะครับ แพงกว่าก็จะได้ของไอเทมอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ได้โค้ดที่จะเป็นไอเทมในมือถือไอเกมภาคมือถือด้วย นะครับ อ่า อันนี้จบไปเนาะ ซึ่งเวอร์ชันดิจิตอลก็จะมีเวอร์ชัน พันหกร้อย เวอร์ชัน สองพัน แล้วก็เวอร์ชัน สองพันห้าร้อย นะครับ เวอร์ชัน พันหกร้อย เนี่ยก็จะมีตัวเกมหลักแล้วก็ของแถมภาคมือถือ เวอร์ชัน สองพัน ก็จะได้ไอเทมในเกมบางส่วนที่ดีกว่าชาวบ้านตอนเริ่มต้น แล้วได้ไอเทมภาคมือถือเท่ากัน ส่วนเวอร์ชันแพงสุด สองพันหกร้อย ก็คือจะเหมือนเวอร์ชันเมื่อกี้ แต่เพิ่ม หนังสือภาพดิจิตอลกับเพลงดิจิตอลไว้ฟัง นะ มีสามเวอร์ชัน ซึ่งตัวผมเองอ่ะไม่ได้ซีเรียสว่าไอเทมในเกมจะต้องมากกว่าชาวบ้าน ไปเก็บเอาในเกมก็ได้หรืออะไรเงี้ย ผมก็ซื้อเวอร์ชันแรกก็พอ ไม่ไม่ไม่ซีเรียสว่าต้องซื้อภาพ artwork หรือ ฟังเพลงดิจิตอลอะไรเงี้ย ผมก็เอาเวอร์ชันแรกพอ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ใน demo เนี่ยจะมีให้เล่นอยู่สามโหมดนะครับ ก็คือโหมด Tutorial สอน โหมด Story แล้วก็ Quest ซึ่ง Tutorial ไม่ได้สอนอะไรมาก และเกมก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่อยากจะลองก็ลองได้ นะครับ ก็จะสอนโจมตี สอนชาร์จโจมตี สอนบล็อก สอนหลบอะไรเงี้ย อันนี้ก็ เป็นพื้นฐานที่สำคัญ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้อง แบบไปเรียนรู้ในเกมเอาก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ อันที่สองคือ Story ครับ ก็มีเนื้อเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลย มี dialogue พูดคุยว่า เอ้ย ตัวละครแต่ละตัวเนี่ย มันมาร่วมตี้กันแล้วมันไปผจญภัยเจอชาวบ้าน ให้เรียก ให้ทำอะไรแล้ว ทำไมปีศาจหรือกอบลินมันอาละวาด ก็มี story หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นน่าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงปลายทางมีจอมมารอะไรก็ว่ากันไป นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่า พอเล่นในตัว demo แล้วอยากจะติดตามในตัวเกมหลักมากที่สุดก็คือตรงนี้ ก็คือจะไปเสพ story แล้วก็ระหว่าง story ก็มีการต่อสู้นู่นนี่นั่น นะครับไอ้ตรงเนี้ย คือจุดที่ผมชอบ แล้วก็ feeling ในการเล่นมันก็จะเหมือนเกม action RPG อื่นๆนะเหมือน Valkyrie Elysium หรืออะไรแบบนี้ที่เราแบบมี story แล้วเราก็สแปมปุ่มลุยๆ เปลี่ยนตัวละครบ้างอะไรบ้างอันเนี้ยเออแต่อย่างไรก็ตาม ตัวระบบของเกมมันยังไม่ปลดล็อกมาเยอะ ระบบตีอาวุธก็ยังไม่ปลดออกมา ระบบซื้อของขายของ item ไอทง item ก็ยังไม่ปลดก็เลยไม่รู้ว่า จริง ๆ แล้วความสนุกด้านอื่นๆ ส่วนอื่นๆมันมีอะไรเพิ่มเติมอันนี้ยังไม่รู้นะครับ เออระหว่างทางก็จะมีทั้ง monster เป็นกีกี้ monster เป็นบอสนะครับมีจุด save อะไรเงี้ยอืมซึ่งมันคล้ายๆกับเกม single player หลายๆเกมนะมีความคล้ายๆ Tales of Arise บางส่วน นะครับในการสู้บอสก็สนุกดี ส่วนของ quest นี่ครับก็จะเป็น เหมือน เป็นส่วนหนึ่งของโหมด story แหละ คือใน story อ่ะเหมือนเล่นไปแล้วมันจะมีหมู่บ้านอยู่ ในหมู่บ้านมันก็จะสามารถไปรับ quest ได้ นะครับ ไปรับ quest ปราบบอส ไปรับ quest ปราบมอน ไปรับ quest raid บอสอะไรเงี้ย มันจะมีหมู่บ้านอยู่ ทีเนี้ยไอ้ quest เหล่าเนี้ยเราจะเล่นคนเดียวโดดๆ แล้วไปกับ เอ ไอ ทั้งหมดในตี้ก็ได้ หรือเราจะให้ เอ ไอ ทั้งหมดเนี่ย เป็นสมาชิกที่ผู้เล่นอื่นๆที่ออนไลน์ก็ได้ มันเป็นเหมือน สองทางเลือก นะครับ คุณจะเล่น single player pure ๆไปทั้งหมดก็ได้ นะครับ หรือคุณจะ เปลี่ยนอรรถรส ด้วยการเล่น quest เหล่านี้ด้วยโหมดนี้ก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามตัว story ไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้ นะครับ คือการออนไลน์มันคือเหมือนมันเป็นแค่การมาทำ quest ด้วยกันเท่านั้น ซึ่งไอ้ quest ที่จะปลดล็อกออกมาเนี่ย มันก็จะมีการปลดล็อกตามเนื้อเรื่องของเรา แต่เวลาออนไลน์เนี่ย คุณสามารถที่จะเปิดหรือจะปิด quest แบบ spoil quest ได้ หมายความว่า ถ้าคุณไม่ปิดระบบ spoil quest เนี่ย คุณเริ่มต้นเกมก็จริง แต่คุณไปเล่นออนไลน์เนี่ย คุณอาจจะเจอ quest สุดท้ายของเกม หรือบอสที่คุณยังเล่นไม่ถึง คุณก็จะโดน spoil โดยปริยาย ทีเนี้ยในเกมมันจะมีระบบเปิดปิดการ spoil ไว้ นะครับ ถ้าเกิดว่าปิดเนี่ยมันก็จะทำให้ quest อัปเดตตามเนื้อเรื่องของคุณเท่านั้น คุณสามารถไปจอยหรือออนไลน์จอยคนอื่น หรือให้คนอื่นมาจอยตามเนื้อเรื่อง quest ที่มันปลดล็อกตามเนื้อเรื่องเท่านั้น นะครับ ทีนี้ ในการที่เราเล่นตัว story ก็ดี ในการเล่นตัว ออนไลน์ก็ดีเนี่ย เราสามารถมีสมาชิกในตี้ได้เยอะใช่ไหม แล้ว เราสามารถสลับเล่นตัว ตัวละครได้ตัวหนึ่ง สมมุติว่าสมาชิกในตี้เนี่ยมันมีสี่คน ไม่ต้องสมมุติอะมันมีได้สี่คนเกมเนี่ย เราก็เลือกสมาชิกที่ดีที่สุดที่เราชอบสี่คนปุ๊บ เราบังคับได้ตัวเดียว แล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาเหมือน Tales of Arise ได้ ถ้าที่ผมเข้าใจนะ คือคุณ คุณจะเปลี่ยนตัวละครบังคับเนี่ย คุณจะต้องสู้เสร็จก่อนนะ เออ คุณต้องสู้เสร็จก่อนแล้วคุณจะต้องไปเปลี่ยนในเมนูอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเอ้ยสู้ๆอยู่ฉันอยากจะใช้เวทฉันก็เปลี่ยนสลับไปเป็นตัวเวทแล้วฉันอยากจะให้ฮิวแล้วฉันสลับเป็นตัวฮิวดูแล้วมันไม่ได้นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะมีระบบคำสั่งหรือ ปรับ เอ ไอ อะไรไหมอันนี้ไม่รู้ นะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือมันเปลี่ยนผมยังไม่เห็นว่ามันเปลี่ยนได้แต่ถ้าใครที่รู้ว่ามันเปลี่ยนได้ก็ช่วยแย้งหรือช่วยบอกด้วยนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยในโหมดออนไลน์เนี่ย คุณจะเลือกตัวละครของคุณที่จะไปจอยคนอื่นเนี่ยได้ตัวเดียว อ่าคุณจะเป็นพระเอกหรือคุณจะเป็นพระรองคุณจะเป็นนางเอกหรือคุณจะเป็นอะไรคุณก็เลือกได้ตัวเดียวแล้วอีกสามคนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นอื่นๆหรือคุณจะตั้งตี้กับเพื่อนของคุณสองคนก่อนก็ได้และอีกสองคนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นผู้เล่นอื่นๆที่เกมมันจะจับคู่ให้นะครับ ทีนี้ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยหมายความว่า เวลาคุณไปออนไลน์เนี่ยมันอาจจะมีตัวละครซ้ำ คุณเล่นพระเอก คุณอาจจะไปเจอผู้เล่นอื่นๆที่มาจับคู่กับคุณเล่นพระเอกเหมือนกันก็ได้ คุณก็จะเห็นตัวละครหน้าตาเหมือนๆกันอยู่ในตี้ได้นี่ครับแต่ถ้าคุณเล่นโหมด story เนี่ยมันจะไม่ซ้ำอยู่แล้ว เพราะ story มัน fix มันมันแบบเขาเรียกอะไร ตัวละครมันก็แบบไม่ซ้ำอยู่แล้วใน story นะครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่าง ทีนี้ มาเรื่องของ gameplay อรรถรสบ้างนะครับในเรื่องของ gameplay หรืออรรถรสเนี่ย ผม มองว่า มันมีความคล้ายและต่างกับมอนฮันอยู่ผมจะพูดถึงมอนฮันบ่อยมาก นะครับ เออเดี๋ยวก่อนหน้านั้นเนี่ยไปขอพูดตรงนี้ซึ่งมีผลต่ออรรถรสมาก ก็คือ เรื่องของภาษาเกมมันเปลี่ยนภาษาได้หลายอย่างญี่ปุ่นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือกับเสียงพากย์ เสียงพากย์ก็จะเป็นอังกฤษญี่ปุ่นเหมือนกัน ตัวเสียงพากย์เนี่ยผมมองว่า ถ้าเอาความแบบ ความเบียวความน่ารักโมเอะอะไรเงี้ย ญี่ปุ่นเหมาะเสียงพากย์นะแต่ว่าอังกฤษอ่ะมัน มันได้ประโยชน์ในการฟังเสียงพากย์เพราะเวลาเราสู้เนี่ย บางทีมันมั่วซั่วหน้าจอเต็มไปหมด เวลาเราใช้เสียงพากย์อังกฤษอ่ะบางทีเสียงพากย์มันเตือนว่า บอสกำลังจะโจมตีนะ ระวังนะ ฉันต้องการฮิวนะ อะไรแบบเนี้ย คือพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงแล้วพอจะรับมือได้ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยมันอาจจะได้อรรถรสแบบญี่ปุ่นแต่ผมฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าผมรับมือไม่ทันทุกอย่างผมจะต้องใช้สายตาดูสังเกตตลอดแล้วมันทำให้รู้สึกว่า บางทีมันดูไม่รู้เรื่องอะ ว่าบอสจะโจมตีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้มี reaction ที่ชัดเจนขนาดนั้นหรือผมยังปรับไม่ถูกก็ไม่รู้นะยังปรับอารมณ์ไม่ถูกหรือเปล่าไม่รู้เออบางทีมันเลยแบบ มั่วๆนะครับ กราฟิกของการโจมตีก็เต็มจอเอฟเฟกต์เต็มจอแล้วก็แบบเราก็ไม่รู้ว่าควรเราควรจะทำยังไงแต่ว่าภาษาอังกฤษ เสียงพากย์ถ้าเราฟังรู้เรื่องเนี่ย มันช่วยได้เยอะนะเออมันตั้งรับมันหลบมันอะไรมันช่วยได้เยอะนะครับอืมอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่จะต้องไปชั่งใจเอาว่าจะทำยังไงอีกส่วนหนึ่งที่มีผลอย่างมากนะครับคือ ผมเล่นใน Play ห้าเนี่ยมันปรับได้สองอย่างคือเป็นโหมด คุณภาพเน้นภาพสวยแต่ frame rate สามสิบ กับโหมด performance คือภาพ หนึ่งพันแปดสิบ แต่ frame rate หกสิบ ส่วนตัวผมลองทั้งสองแบบแล้วผมชอบ แบบ performance มากกว่าคือเน้น frame rate มากกว่า นะครับเออรู้สึกว่ามันสบายตามันลื่นไหลมากกว่าโดยเฉพาะเกมแอคชั่นนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะเป็นแบบ ไป ดูภาพสวยๆโดยไม่เน้นว่าจะต้องไปลุยแล้วก็ไป save ภาพไป cap ภาพเอาสวยๆเนี่ยโหมด Quality ก็น่าจะเหมาะ แต่ถ้าไปลุยแบบยาวๆผมว่า performance ผมชอบกว่า นะครับเดี๋ยวกลับมาที่ตัวข้างในนะครับ ในส่วนของ gameplay การต่อสู้ผมคงไม่ได้ไปสู้ให้ดูนะเออผมคงไม่สู้ให้ดูเพราะว่ามันจะมีคลิปต่อสู้ให้ดูเต็มไปหมดรวมถึงของผมเองด้วย แต่ผมผมจะอธิบายคร่าวๆว่า ในการต่อสู้เนี่ยมันแบ่งเป็น สู้กับมอนกิกี้กับสู้กับบอส ไอมอนกิกี้มันก็คือแบบ ไม่ยากลำบากอะไรอ่ะ คุณก็แบบใช้ท่าลุมๆท่าไม้ตายนู่นนี่นั่นมันก็ผ่านไปไม่ได้ต่างจากเกมแอคชั่นทั่วไป ในการสู้บอสเนี่ยบอสมันจะค่อนข้างเลือดเยอะ คุณจะต้องสู้เหมือนกิกี้แต่ ระหว่างนั้นเนี่ยบอสมันก็จะโจมตีอย่างหนักมี skill หมู่ skill พื้นที่ skill กระจายอะไรก็แล้วแต่แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยจะต้องถอยเข้าถอยออกจะต้อง heal เพื่อน support เพื่อนอะไรต่างๆนะครับมันจะมีความ feeling คล้ายๆการ raid บอสเกมอื่นหรือมอนฮัน นะครับแต่ว่า เท่าที่เล่นเนี่ย มันยังไม่มี mechanic อะไรซับซ้อนคือคุณสแปมด้วยการโจมตีเหมือนๆกันเนี่ยกับบอส สองสาม ตัวที่มันให้เล่นใน demo ได้ไม่ใช่ว่าเฮ้ย เออเราจะต้อง ทำอะไรที่มันแบบ นึกออกใช่ไหมเออเราจะต้องตีเขาให้มันหักก่อนเราจะต้องอะไรเหมือนมอนฮันตีหางให้ขัดแล้วเราก็จะได้เปรียบอะไรยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนมีแต่ว่านิดหนึ่งคือไอ้บอสตัวหนึ่งมันจะกลิ้งกลิ้งใส่เราอะแล้วมันจะมีก้อนหินอยู่ถ้าเราหลบหลังก้อนหินเนี่ยมันก็จะปลอดภัยอันเนี้ยเป็น mechanic หนึ่งที่ผมคาดหวังว่าจะมีอะไรที่ ที่มันสนุกแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นในการเล่นตัวเกมเต็มในการเล่นบอสตัวต่อต่อไปหรือว่าหลังๆโหดๆอะไรเงี้ยมันน่าจะมี mechanic หรือ การ กลไกอะไรบางอย่างที่จะทำให้เรารู้สึกสนุกมากกว่ามาการสแปมปุ่มต่อสู้นะครับ ในระหว่างที่คุณต่อสู้อ่ะมันก็จะมีเกจท่าไม้ตายอยู่สี่ สี่ท่า นะแล้วก็รอให้เกจเต็มแล้วก็ กด กด skill ไม่ใช่ท่าไม้ตายเลย skill มีอยู่ skill สี่ท่าพอใช้ skill ปุ๊บมันก็จะ cooldown แล้วคุณก็ใช้ skill แล้วก็ cooldown เนี่ยวน loop ไป ระหว่างนั้นก็จะมีการใช้ เป็นการโจมตีเขาเรียกว่า link attack มีการโจมตีแบบเมื่อศัตรู stun และกดวงกลมนะครับไอการโจมตี stun เอ่อเมื่อศัตรู stun และกดวงกลมเนี่ยมันดีตรงที่ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ศัตรูมันขึ้นให้กดปุ๊บเรากดปุ๊บ มันจะตัวละครจะพุ่งไปหาศัตรูตัวนั้นเลยไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ไอตรงนี้ก็ทำให้เราไม่ต้องหงุดหงิดว่าเฮ้ยมันขึ้นว่า link attack ว่าเราต้องวิ่งเข้าไปอะไรเงี้ยไม่ต้องครับกดวงกลมได้เลยซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีแต่ไอ้ skill สี่ skill ที่มัน cooldown เมื่อกี้ ผมว่ามันดูยากไปหน่อยว่า มันเต็มหรือยังมันพร้อมจะใช้หรือยังอะไรเงี้ยผมว่ามันดูยากไปนิดนึง นะครับมันดูยากไปนิดนึง แล้วก็ จะมีท่าใหญ่ท่าใหญ่ก็คือถ้ามันจะมีแถบท่าไม้ตายถ้าท่าไม้ตายเต็มปุ๊บเราสามารถกดใช้ได้แต่ว่าถ้าเราใช้พร้อมกับเพื่อนมันก็จะเป็นท่าไม้ตาย ขั้นสุดยอดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คือเท่าที่ดูเนี่ยเกมนี้มันก็เน้นให้เราใช้ท่าไม้ตายรอเพื่อนแล้วก็ใช้พร้อมกับเพื่อนนั่นแหละ จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น combo หรือวิธีการเล่นของตัวละครต่างๆที่ แตกต่างกันตามแต่ละตัวละครเหมือนคนละอาชีพอะแต่ละตัวก็จะมีวิธีการเล่นที่ต่างกันซึ่งสนุกนะ เออมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ขอแค่คุณเข้าใจว่าตัวเนี้ยมันมีท่าอะไรมันเก่งใกล้มันเก่งไกลมันจะต้องชาร์จหรือไม่กลไกมันไม่ได้ซับซ้อนมากมายเหมือนมอนฮันเลยคนละเรื่องเลย casual สุดๆนะครับมันมันไม่ไม่สุดๆอะแต่ casual ระดับมากๆกันแล้วกันแต่มอนฮันนี่ก็คือจะคุณจะต้องเชี่ยวชาญในการเล่นหลายๆส่วนมากๆเข้าใจยากมากๆมอนฮันเลยแต่ถ้าเข้าใจแล้วมันก็สนุกนะเออแต่ว่าถ้าเทียบกับเกมนี้แล้วมอนฮันเข้าใจยากมากๆในทุกๆเรื่องเลย นะครับแต่ว่าในความเข้าใจยากและซับซ้อนของมันเนี่ยก็มีอรรถรสของมันแต่เกมนี้ casual casual จนกระทั่งบางในการสู้บอสบางช่วงผมรู้สึกว่าผมกดสี่เหลี่ยมอย่างเดียวก็ได้นะเออบางตัวละครผมรู้สึกว่ากดสี่เหลี่ยมอย่างเดียวก็ชนะไม่ใช่ชนะดิก็คือสบายอะ สามเหลี่ยมอย่างเดียวอะไรเงี้ยสี่เหลี่ยมอย่างเดียวสามเหลี่ยมอย่างเดียวแล้วก็รอใช้ skill สลับไปเหมือนเกม action จริงๆซึ่งไอ้ตรงนี้บางคนอาจจะชอบแต่สำหรับผมคือบางทีก็เมื่อยมือ บางทีก็เหนื่อยกับการสแปมปุ่มนะครับ ส่วนตัวที่ผมเล่นตัวใกล้ตัวไกลผมชอบตัวไกลเพราะมันไม่เหนื่อย เอออยู่ตัวใกล้แล้วมันต้องสแปมปุ่มไม่พอต้องมานั่งคอยหลบต้องดูบอสว่าบอสจะใช้ท่าไม้ตายหรือยังหรืออะไรเงี้ยผมว่าตัวใกล้ค่อนข้างเหนื่อยอยู่ นะครับอืมแต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุกแต่ว่าไม่รู้ว่าเล่นยาวๆจะเหนื่อยไหมนะครับเล่นยาวๆจะเหนื่อยไหมเพราะว่ามันค่อนข้างจะต้องกด สแปมปุ่มจริงๆก็คือกดต้องกดรัวๆจริงๆอ่ะ ทีนี้ สิ่งที่ผมเป็นผมมองว่าเป็นคีย์สำคัญที่ผมรู้สึก รู้สึก อะไรล่ะ เรียกว่าตั้งคำถามกันแล้วกัน นะครับว่ามันจะทำให้หลายคน ผิดหวังหรือแปลกใจหรือเปล่า ไม่เป็นไปตามที่คาดไหมก็คือไอ้ความแยกระหว่างสองอย่างนี่แหละ ไอ้ความแยกระหว่าง story กับโหมดออนไลน์นี่แหละ คือ story เกมเนี้ยคุณเล่นได้คนเดียวอย่างเดียวอ่ะ คุณไม่สามารถเอาเพื่อนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันมาช่วยใน story ตรงๆได้อ่ะ ถึงแม้ว่า quest บาง quest มันจะเป็น quest ที่ ปลดล็อกตามเนื้อเรื่องแต่ว่าความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อเรื่องกับผู้เล่นออนไลน์มันมันไม่ได้เชื่อมโยงเหมือนมอนฮัน เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมเออสมมติว่าผมซื้อเกมนี้มาแล้วผมอยากจะเล่นกับเพื่อนซี้ของผม แล้วก็เล่นจบเนื้อเรื่องด้วยกันฟินด้วยกันเสพ cutscene ด้วยกันผจญภัยด้วยกันเนี่ยมันไม่มีความรู้สึกนั้นอ่ะ เหมือนคุณไปนั่งดูหนังคนเดียวแล้วก็คุณก็มานั่งตั้งตี้ raid บอสต่างหากอะนั่งดูอนิเมะคนเดียวอะ ไอ้ตรงเนี้ยผมมองว่า มันจะทำให้ผู้เล่นที่ ไม่ได้ตามตัวเกมมือถืออะไรมาเนี่ยนะอย่างผมเนี่ยเข้าใจผิดได้ว่า มันคือเกมที่ผจญภัยด้วยกันเว้ย ซึ่งมันไม่ใช่ หรือมันอาจจะใช่แต่ว่าไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะผมไม่รู้ว่าถ้าเล่นเกมตัวเกมเต็มมันจะมีความเชื่อมโยงมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ในการเล่น demo เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแยกกันโดย โดยสิ้นเชิงแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับเออมันมีแค่เชื่อมโยงที่ มันจะปลดล็อก quest ตามเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองเออ นอกนั้นผมรู้สึกว่ามันอยู่คนละโลก มันเป็นการจอยตี้ต่างโลกที่ ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เหมือนเหมือนมอนฮันเหมือนอะไรเท่าไหร่ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึก รู้สึกเปลี่ยนขั้วเลย ตอนที่ยังไม่ได้เล่น demo ผมมองว่าเราจะซื้อเกมนี้และตั้งตี้กับเพื่อนแล้วก็ผจญภัยไปด้วยกันเว้ย มันแน่ๆสนุกแน่ๆเพื่อนเป็น เอ็น พี ซี ที่สองเราเป็นหัวหน้าตี้เพื่อนเป็น เอ็น พี ซี ที่สาม สี่แล้วไปผจญภัยด้วยกันเสพเรื่องด้วยกันปราบจอมมารด้วยกันอะไรมันไม่ค่อยมีความรู้สึกนั้นในความรู้สึกเล่น demo มันรู้สึกว่าผม <laughs> ไปกับ เอ ไอ มันรู้สึกว่าผมโดดเดี่ยวในการผจญภัยนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบ story นะผมชอบ story แต่มันเหมือน เหมือนผมตั้งเป้าไปว่าผมจะซื้อเกมนี้มาเล่น single player อ่ะ เพราะว่ามันไม่มีความเชื่อมโยงตรงนี้แหละ เออ ทีเนี้ยมันเป็นคำถามที่สองว่าพอผมรู้สึกแบบนี้ในการเล่น demo แล้วเนี่ย แล้วความรู้สึกในการเล่นออนไลน์มันจะแบกได้หรือเปล่า มันจะแบกให้ผมรู้สึกอยากจะเล่นออนไลน์นานๆได้เหมือนเกมอื่นๆไหม เออ มันฟาร์มไปเพื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม เออไอตรงเนี้ย มันจะเป็นโจทย์สำคัญที่ผมรอดูว่า ตัวเกมเต็มอ่ะมันจะทำให้การ raid สนุกไหม มันจะทำให้การ raid มันต่างจากเล่นคนเดียวอะไรยังไงอะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันคือคำถาม แล้วผมเชื่อว่าหลายคนจะเซอร์ไพรส์ตรงนี้ถ้า คุณไม่ได้เล่น demo แล้วก็คุณดูแต่ตัวอย่างอย่างเดียวเพราะว่าตัวอย่างมันค่อนข้างจะสื่อ แบบ เหมือนผจญภัยด้วยกันอ่ะ เออ จบ สรุปแล้วเกมนี้ภาพสวยเพลงดี action แบบ casual เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน นะครับแต่ว่า interface ผมมองว่า มันไม่ค่อยสบายตา interface แบบใน ไอการต่อสู้อ่ะเออไอไอที่การดู skill แถบนู่นแถบนี่ผมว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อย friendly เท่าไหร่ไม่ค่อยสบายตาไม่ค่อยไม่ค่อย คือมันดูขัดขัดกันเกินอยู่ นะครับเออ story น่าสนใจ story น่าสนใจ ตัวโหมดต่างๆเนี่ยมันมีความ ไม่เชื่อมโยงยังไงก็ไม่รู้ในความรู้สึก ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า น่าเสียดายแล้วก็ แม่ อยากจะให้ story มันสามารถเพื่อนเล่นแบบเพื่อนมาจอยได้แล้วก็เป็น เอ็น พี ซี ที่สองที่สามได้ เหมือนเกมอื่นๆที่หลายๆเกมสามารถทำได้แล้วให้ผู้เล่นที่เป็นจอยหนึ่งเนี่ยเป็นตัวดำเนิน story คือคนคนที่จะดำเนิน story เป็นคนสร้างห้องว่างั้นเถอะ แล้วให้คนที่เป็นเพื่อนเนี่ยมาเป็น เอ็น พี ซี อะไรเงี้ยเอออยากจะให้แบบผจญภัยด้วยกันได้เหมือนเราเล่น Tales ที่แบบจอยสองจอยสามมามาเป็น เอ่อมาเป็นสมาชิกในตี้ในเกม Tales อะไรทำนองเนี้ยเออ อยากจะให้ feel นั้นนะครับ แต่ feel นั้นไม่มีปุ๊บผมรู้สึกแบบ รู้สึกแบบเสียดายแบบเสียดายมากแบบ คือผมคาดหวังเกมนี้ว่าจะเป็นอย่างนั้นไง เออแล้วก็พอมาเป็นแบบ raid แยกอย่างนี้คือผมไม่ค่อย ไม่ค่อย อินกับการมานั่ง raid ล้วนๆเท่าไหร่อ่ะ เออโดยเฉพาะไอคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างผมด้วย <laughs> เออไอตรงเนี้ยแบบ อืมเป็นคำถามตัวโตๆเลยล่ะ เป็นคำถามตัวโตๆเลยล่ะแต่ถามว่าผมซื้อมาเล่นไหมผมก็ซื้ออยู่ดี อย่างน้อยคือซื้อมาแล้วก็เสพ story สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าน่าจะคุ้มแล้วล่ะส่วนไอการเล่นออนไลน์ก็ถือว่าเป็นโบนัสไป นะครับ คุณกันดนัยบอกว่าถ้าตัวเอกเราเปลี่ยนคลาสได้แบบเกมหลักจะน่าเล่นขึ้นอีกเยอะเลยเพราะจะได้มีฟาร์มปลดคลาสมีการบิว อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าเกมมันยังไม่ได้มีระบบอะไรมาแบบ ชัดเจนอะไรขนาดนั้นอันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆว่ามันเปลี่ยนได้หรือไม่แต่ว่าสิ่งที่เป็นคำถาม หรือเป็นสิ่งที่ผมจับจุดได้ก็คือ ไอ้ตัวเอกของเราอ่ะมันจะเป็นเหมือนไอ้ตัว ตัวมิสเตอร์จืดอ่ะผมเรียกมิสเตอร์จืดแต่ว่าในตัวอย่างอ่ะมันจะมีบางช็อตที่พระเอกของเราเปลี่ยนชุดเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆอัศวินอ่ะ หมายความว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีการเล่นกับคลาสแต่เกมมันยังไม่ spoil มาหรือเปล่า แล้วก็ ปกติแล้วไอ้ตัวละครพระเอกที่มันเป็นมิสเตอร์จืดตั้งแต่แรกส่วนใหญ่มันจะไม่จืดยาวๆนึกออกปะ เออมันจะแบบ มันจะปลดล็อกพลังงานบางอย่างแล้วเทพขึ้นมาอะไรเงี้ย เออแต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะยังไงนะเอออันนี้ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปเนี่ยดูชุดดูชุดตรงกลางดิ มันแบบ มันคือมันคือเบ้อะนะ มันคือโนวิดอะ มันมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้แหละแต่เพียงแต่ว่ามันจะเหมือนมือถือไหมยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ นะครับ คุณคุณคันนายบอกว่าออนไลน์เล่น cross platform ไม่ได้ด้วยปี สองพันยี่สิบสี่ด้วยน่าจะเล่น cross platform เอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอบคุณมากที่เพิ่มเติมคือ คือคนเกมเนี้ยมันลง พี ซี แล้วก็ลง Play นะครับ ซึ่งผู้เล่น Play กับผู้เล่น พี ซี ไม่เจอกัน นะครับอันนี้ก็ทำให้แบบค่อนข้างจะใจแตกสลายสำหรับคนที่มีเพื่อนเล่นต่างแพลตฟอร์ม นะเออไอตรงนี้น่าจะใจแตกสลายอยู่เหมือนกันนะครับ คุณชีกุลินบอกว่าฟาร์มไปเพื่ออะไรแอบจี้จุดคนเล่นเวอร์ชันมือถืออยู่นะน่าคิด ผมพูดไปหลังเมื่อกี้นะครับ เออแต่แต่นั่นแหละ ตอนเนี้ย ที่ผมพูดมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนคงเห็นภาพแล้วหรือเข้าใจความหมายของผมแล้วที่ผม ผมพูดซึ่งพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อเรื่องกับออนไลน์เนี่ยที่มัน แยกเป็นเอกเทศแบบนี้เนี่ยมันทำให้ความรู้สึก อยากผจญภัยกับเพื่อนมันไม่มี นะครับไอ้ตรงนี้มันสิ่งที่น่าเสียดายสูงสุด ในการเล่น demo นี้แล้วทำให้ผมแบบ เหมือนอกหักอ่ะเออรอเกมนี้มานานแล้วก็นึกว่าจะเป็น feel นั้นแต่ไม่ใช่นะครับ เออก็เลยแบบอืมยังไงล่ะเนี่ย เออ นะ ก็ต้องรอดูอะว่าในตัวเกมเต็มเนี่ยมันจะสามารถ ทำให้ความรู้สึกนี้มันมันมีอย่างอื่นมาทดแทนได้หรือเปล่า นะครับยังไงก็อยากจะให้คนที่มี พี ซี หรือ Play เนี่ย ถ้ามันมี demo ให้เล่นเนี่ยก็อยากจะให้ลองนะ เออคุณก็จะได้สัมผัสตัวเกมจริงๆแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนหรือต่างจากผมหรือไม่อย่างไร แต่ถ้าใครที่ เป็นคนที่แบบ อะไรล่ะ ปัจเจกแล้วก็ไม่เน้นออนไลน์อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับเออก็ story ไปยาวๆ quest ก็คือคุณมาฟาร์มบ้างบางที แบบเป็นแก้เบื่ออะไรเงี้ยนะ ก็รอดูโชคดีที่เกมนี้มันไม่ ไม่แบบ คือราคามัน drop จากเกม Triple A อื่นๆนิดหน่อย เออมันคือพันห้าพันหกเกมอื่นมัน สองพัน กว่าใช่ป่ะ สองพันห้าร้อย อะไรเงี้ยคือต่างกันพันหนึ่งผมว่าไอ้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนอาจจะ ซื้อได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าตัดสินใจซื้อเล่นได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าจากการที่เกมมันถูกลง นะครับอันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะจ๊ะ อืม เอาละ ในการเล่น demo แล้วก็ในการรีวิว ก็น่าจะจบที่ตรงนี้แล้วก็ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็รอคอมเมนต์เวลาผมตัดคลิปแยกแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้หรือตอนนี้ก็ ลาไปก่อนเบรกไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับผม คุณจัดชัยบอกว่าผิดหวังเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> ผมรู้สึกอกหักเลย บอกเลยว่าผมรู้สึกเหมือนอกหักเลย <laughs> เสียดายมากๆเลยนะครับเสียดายมากๆอืมอ่ะไปไปแยกย้ายพักผ่อนครับ